ทัวร์ลงหนุ่มโสด Take Me Out ชอบเที่ยวกลางคืนแต่อยากได้แฟนเรียบร้อย กลายเป็นที่วิจารณ์บนโลกออนไลน์หลังจากที่เพจ Facebook ที วี Thunder ได้เผยภาพของหนุ่มโสดลุคเพลย์บอย แบงค์ดำรงฤทธิ์ผู้ร่วมรายการ Take Me Out Thailand ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเจ้าตัวบอกว่าไปเที่ยวกลางคืนอย่างมีเป้าหมายคือไปต้อหญิง แล้วคนไหนไม่ค่อยพลาดเป้า ชอบเที่ยวกลางคืนสุดๆ กว่าจะนิ่งก็ต้องซิ่งมาก่อน เพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ขอเที่ยวให้หนำใจ ไว้ถึง สามสิบ จะหยุด ไม่เที่ยวตอนนี้แล้วจะไปเที่ยวตอนไหน นอกจากนี้เจ้าตัวยังเผยสเปคสาวที่ชอบว่า อยากได้แฟนเรียบร้อย และต้องรับให้ได้ที่เราเที่ยวเยอะ เพราะชอบเที่ยวกลางคืนมาก อย่างตามอาทิตย์ละสามวัน และยังไม่มี plan ที่จะเลิกเที่ยว หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนั่น โดยระบุว่า ความคิดมั่นเวอร์ย้อนแย้งมาก ตัวเองชอบเที่ยวกลางคืนแต่อยากได้แฟนเรียบร้อยจะเจอกันยังไงก่อน ไม่ทราบว่าอยากได้แฟนหรืออยากได้ทาส อยากได้ผู้หญิงเรียบร้อยอดทนต้องรับได้ที่ตัวเองชอบเที่ยวกลางคืน ใครจะมานั่งทน ถ้าเป็นตัวเองจะทนได้ไหม อยากได้แฟนเรียบร้อยนั่งรออยู่บ้านงี้หรอ คิดถึงความรู้สึกของคนที่เขารออยู่บ้านป่ะ แนะนำให้มีแฟนเป็นแม่บ้านผับนะคะ พร้อมดูแลคุณ เป็นต้น